ผมก็เห็นในประเทศต่างๆเหล่านี้คัดกรองนักท่องเที่ยวอย่างกับคัดกรองพลเมืองใหม่ตรวจดูหมดประวัติว่านี่รวยพอไหมอันนี้อยากจะไปแต่งงานกับคนในประเทศยุโรปไหมแต่ว่าพอจะรับผู้ลี้ภัยทีนึงเนี่ยนะโอ้จากที่ไหนก็ไม่ว่าการมาได้เลยแล้วก็ไม่ต้องไปดูประวัติในอดีตเคยทำอะไรมาบ้างเพราะว่าหาประวัติไม่เจอเพราะว่าไม่ได้บังคับให้เขาโชว์ประวัติไอทีคนซึ่งจะไปเที่ยวมีตังเที่ยวต้องมาโชว์ว่ามีที่ดินมีเงินในบัญชีมีงานทำนะฮะมันเป็นนโยบาย immigration ที่งี่เง่าของประเทศร่ำรวยที่กรองนักท่องเที่ยวได้เก่งกาจแต่ว่าถึงเวลาคนไหนอยากไปลี้ภัยปล่อยหมดเพราะว่าไม่รู้จะทำอย่างไรในเมื่อมันเป็นความร่วมมือกันระหว่างประเทศต่างๆในสหภาพยุโรปที่จะทำตัวเป็นคนดีในการรับคนเยอะๆจากประเทศซึ่งมีสงครามกลางเมืองในเมื่อสงครามกลางเมืองนั้นมาจากประเทศซึ่งตนเองนั้นมีความสัมพันธ์พิเศษทางด้านการทหารด้วยและนั่นก็คือสหรัฐก็เลยต้องช่วย ประเทศเยอรมันเป็นประเทศซึ่งในช่วงก่อนเทศกาล Christmas เนี่ยนะฮะเขาก็จะเปิดเป็นพื้นที่ให้คนสามารถเดินช้อปปิ้งซื้อของได้แล้วก็เป็นที่ที่คนสามารถสังสรรค์ได้อย่างมีความสุขแต่ว่าในรอบนี้ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งใช้วิธีการในการที่จะเอารถยนต์เนี่ยนะฮะขับพุ่งชนผู้ซึ่ง enjoy ชีวิตกันอยู่นะฮะเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วสำนักข่าวในยุโรปโดยเฉพาะในเยอรมนีเองเนี่ยก็จะตั้งใจปกปิดนะครับว่าคนซึ่งทำเช่นนี้เนี่ยมาจากประเทศไหนเป็นคนเยอรมันหรือไม่นับถือศาสนาอะไรชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยสื่อจะตั้งใจไม่นำเสนอข่าวนั้นนะฮะและบ่อยครั้งที่สื่อทำเช่นนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเขาอ้างว่าไม่ต้องการให้เกิดความเกลียดชังอะไรเงี้ยต่อคนซึ่งมีพื้นเพชาติพันธุ์ศาสนาใดศาสนาหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ที่สื่อในเยอรมันทำเช่นนั้นเพราะว่าต้องการ cover up นโยบาย immigration ซึ่งเยอะเกินของรัฐบาลในเยอรมันนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีปัญหาก็คือว่าเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยมันก็นำมาสู่การเลือกปฏิบัติของพลเมืองนะฮะต่อคนซึ่งมีหน้าตามีชาติพันธุ์มีศาสนาซึ่งแตกต่างคนที่เป็น majority มันนำมาสู่สิ่งนั้นแล้วมันนำมาสู่การเลือกพรรค เอ เอฟ ดี มากขึ้นอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้คราวนี้ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในทางการเมืองอันนี้ผมยังไม่รู้เลยตกลงแล้วคนซึ่งปฏิบัติการในรอบนี้เป็นใครเป็นผู้ก่อการร้ายหรือเป็นคนทั่วไปหรือเป็นคนบ้าเฉยๆหรือเป็นคนไม่บ้าหรือเป็นคนที่แค่ต้องการขับรถยนต์ชนชนคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่านี่เป็นข่าวใหญ่เลยที่นู่นนะฮะอยู่ในเมืองแมกเดเบิร์กตายสองบาดเจ็บโอ้โหบาดเจ็บหกสิบโอ้ยขับรถพุ่งชน Christmas market นี่ไงสปีเกิลรายงานว่าคนซึ่งปฏิบัติการก่อการร้ายในรอบนี้คือคนที่เกิดที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับชื่อของเขาคือตาเลบเอเข้ามาอยู่ในเยอรมันตั้งแต่ปี สองพันหก เดือนมีนาคมได้รับสถานะผู้ลี้ภัยในปี สองพันสิบหก The Spiegel รายงานว่าคนนี้เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Psychiatry และ Psychotherapy โอ้ไปกันใหญ่ก็ ผมบอกเลยฮะว่ามันไม่ได้ความบังเอิญนะฮะที่พรรคการเมืองอย่างเช่นพรรคฝ่ายขวาซึ่งนำเสนอนโยบายควบคุม immigration ในเยอรมันนั้นเป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้นแล้วเมื่อวานนี้ผมเพิ่งบอกไปนะฮะว่ามันก็มีนีโอนาซีในพรรค เอ เอฟ ดี จริง แต่ว่าในขณะเดียวกัน เวลาพรรคการเมืองอื่นๆไม่นำเสนอนโยบายซึ่งตอบสนองความต้องการของพลเมืองในเรื่องซึ่งใช้สามัญสำนึก common sense เนี่ยในที่สุดมันก็นำไปสู่การที่คนเขาเลือกพรรค conservative มากขึ้นนะฮะคุณรู้ไหมว่าที่ผมบอกคุณเนี่ยว่าเฮ้ยไอคนซึ่งขับรถชนคนอื่นโดยพยายามตั้งใจฆ่าคนเป็นสิบอะตายสองนะฮะบาดเจ็บหกสิบเนี่ยถ้าผมไม่ตั้งใจบอกนะฮะว่าเขาชื่ออะไรนามสกุลอะไรมาจากประเทศไหนอะถ้าคุณอยู่เยอรมันเฉยๆแล้วคุณเสพข่าวปกติสื่อจะตั้งใจปกปิดชื่อนะฮะปกปิดหมดเลยเขาจะไม่บอกเลยว่าเฮ้ยมาจากที่ไหนอย่างไรประเทศไหนเขาตั้งใจปกปิดเพราะว่าเขาจะถือว่านั่นเป็นจรรยาบรรณสูงสุดในการที่จะไม่บอกชื่อบอกศาสนาบอกนามสกุลบอกประเทศเดิมเพราะถ้าบอกเนี่ยเขาเกรงว่าจะไปปลุกให้คนเกลียดคนโดยที่จะเป็นการทำให้นำไปสู่การเลือกปฏิบัติต่อชาติพันธุ์และเลือกปฏิบัติต่อศาสนาแต่ผมคิดว่าตอนนี้มันมาถึงจุดที่มันขาดไอ้จรรยาบรรณของการเป็นสื่อได้ไงนี่ในเยอรมันเขาก็พยายามปกปิดเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วในที่สุดมันก็คือทำเพื่อเอื้อนโยบาย immigration นั่นแหละรับต่อไปเรื่อยๆเยอะแยะมากมายแต่ว่าผมคิดว่าเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้นะฮะคนขับรถชนผู้อื่นใน Christmas market แล้วก็คนนี้ก็เป็นหมอหรือเปล่าเนี่ยหมอจิตวิทยาหรือเปล่าเนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้าน psychiatry psychotherapy แล้วก็ได้รับใบอนุญาตข้ออนุญาตให้อยู่ในเยอรมันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เข้ามาหลบลี้ภัยตั้งแต่ปี สองพันหก ก็อยู่มาประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีได้เนี่ยนะฮะจนถึงปีปัจจุบันนี้ก็คือ สิบแปด ปีแล้วเนี่ยคนนี้ซึ่งมาจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยคุณจะให้คนเยอรมันส่วนใหญ่เขาเลือกพรรคไหนรอบหน้าล่ะ เขาก็จะเลือกพรรคซึ่งสามารถควบคุม immigration ได้ไงโอ้โหสองคนตายนะครับบาดเจ็บ หกสิบแปด Car plows through Christmas market in Germany ในเมืองแมกเดเบิร์กนะครับ คุณดูแต่ละ headline ข่าวในยุโรปให้ดูอันนี้ อันนี้ France ยี่สิบสี่ จำได้ไหมฮะที่มีกรณีของครูคนหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส ชื่อแซมโมพาร์ตี้เขาโดนฆาตกรรมโดนฆ่าตัดคอ เพราะว่าตัวเขาอะคือมีกลุ่มคนปฏิบัติการเป็นผู้ก่อการร้ายทั้งหมด แปด คนเนี่ยนะฮะเขาพุ่งเป้าโจมตีครูคนนี้เพราะว่าครูคนนี้แซมโมพาร์ตี้เนี่ยตอนที่เขาเป็นครูสอนหนังสือนะฮะแล้วก็ภาพของศาสดามูฮัมหมัดเนี่ยมาล้อเลียน ซึ่งเป็นสิ่งที่ห้ามห้ามทำนะฮะแต่ว่าเมื่อเขาทำไปเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเขา สร้างความไม่พอใจให้กับคนซึ่งเป็นฝ่ายปฏิบัติการเคร่งครัดพร้อมก่อการร้ายในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยแซมโมพาร์ตี้ก็เป็นครูซึ่งโดนฆ่าตัดคอแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นตำรวจก็ดำเนินคดีนะฮะโดยที่ก็มีศาลฝรั่งเศสมีศาล Anti-Terrorism Court นะครับก็ตัดสินสั่งพิพากษานะครับคนทั้งหมด แปด คนนะฮะที่ร่วมมือกันในการฆ่าตัดคอครูคนนี้นะฮะ คือครูแซมโมพาร์ตี้เนี่ยถูกฆาตกรรมในปี สอง พันยี่สิบ เดือนตุลาคม โดยคนอายุ สิบแปด ปีเป็น Islamic Radical นะฮะ แต่ไม่ไม่ได้มาจากตะวันออกกลางนะฮะ มาจากเชชเนียนะฮะ นู่นแถวรัสเซียนะฮะ เขาไม่พอใจที่แซมโมเพตตี้ล้อเลียน Prophet มูฮัมหมัดก็เลยใช้วิธีการใช้ความรุนแรงนะฮะเขาแล้วก็พรรคพวกของเขาเพื่อนๆของเขาเนี่ยรวมทั้งหมด แปด คนเนี่ยวางแผนฆาตกรรม และในที่สุดก็คือฆ่าตัดคอครูชาวฝรั่งเศสคนหนึ่ง นี่ผมไฮไลท์เว็บไซต์ข่าวธรรมดาพื้นๆนะฮะ ผมไม่ได้ไปหาเว็บไซต์ข่าวฝั่ง conservative อนุรักษ์นิยมในในฝรั่งเศสหรือในเยอรมันนะฮะ คุณคิดว่าเวลาคุณโตขึ้นมาแล้วคุณเสพข่าวในยุโรปแบบเนี้ยเนี่ย Paris court issues heavy sentences for teacher Samuel Paty's beheading หรือคุณเห็นข่าว two dead sixty-eight injured car plows through Christmas market แล้วสื่อในยุโรปก็ตั้งใจไม่รายงานที่มาประเทศเดิมของคนซึ่งเป็นผู้ก่อการร้ายในรอบนี้ คุณเข้าใจหรือยังว่าทำไมมารินลาแปงของฝรั่งเศส National Rally หรือ เอ เอฟ ดี เนี่ยเขาได้คะแนนมากยิ่งขึ้น คือมันไม่มีทางอ่ะที่ในที่สุดแล้วเนี่ย เอ เอฟ ดี หรือ National Rally อย่างในฝรั่งเศสเนี่ยจะไม่ชนะอะฮะมันไปเรื่อยๆฮะมันไปเรื่อยๆแบบนี้สื่อเขาก็ปฏิบัติการในการรายงานข่าวต่างๆเหล่านี้ประชาชนรับทราบ แล้วประชาชนเขาก็บิวบิวอารมณ์แห่งความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมีไอความพยายามที่จะมีสังคมพหุวัฒนธรรม หรือสังคมซึ่งโอบรับคนจากสัญชาติอื่นย้ายถิ่นฐานมาอยู่อะไรเงี้ยก็ได้ แต่ว่าคุณจะต้องคัดกรองคน เอาง่ายๆคุณคุณต้องทำแบบญี่ปุ่น หรือคุณต้องทำแบบแบบไทยมั้ง ญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยโปรไฟล์คนแต่คุณจะทำแบบไม่โปรไฟล์คน ก็คือคุณสุ่มๆรับหมด ใครมาก็รับหมด ใครเดือดร้อนสุดก็รับหมด เมื่อเป็นเช่นนั้นคุณก็จะได้พลเมืองซึ่งพออยู่ไปสักพักก็กลายเป็นคนซึ่งทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย คือจริง ๆ แล้วมันไม่มีอะไรมากนะฮะ มันเหมือนกับว่าถ้าคุณเลือกกรองคนเข้าหมู่บ้านเนี่ยแล้วคุณดูโปรไฟล์คุณก็ต้องทำ psychoanalysis ว่าคนคนนั้นซึ่งคุณรับเข้ามาเนี่ยใน สิบ ปีเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็น homeless criminal หรือไม่ ถ้าคุณโปรไฟล์หรือคิดเรื่องพวกนี้ไม่เป็นมันก็มีวิธีอ่ะโดยที่ถ้าคุณกรองดีๆคุณก็จะได้พลเมืองใหม่ที่มีคุณภาพ มันไม่ได้ใช่เรื่องยาก ผมก็เห็นในประเทศต่างๆ เหล่านี้คัดกรองนักท่องเที่ยวอย่างกับคัดกรองพลเมืองใหม่อะตรวจดูหมดประวัติว่านี่รวยพอไหม อันนี้อยากจะไปแต่งงานกับคนในประเทศยุโรปไหม แต่ว่าพอจะรับผู้ลี้ภัยทีหนึ่งเนี่ยนะโอ้จากที่ไหนก็ไม่ว่ากันมาได้เลย แล้วก็ไม่ต้องไปดูประวัติในอดีตเคยทำอะไรมาบ้าง เพราะว่าหาประวัติไม่เจอ เพราะว่าไม่ได้บังคับให้เขาโชว์ประวัติ ไอทีคนซึ่งจะไปเที่ยวมีตังเที่ยวต้องมาโชว์ว่ามีที่ดิน มีเงินในบัญชี มีงานทำนะฮะ มันเป็นนโยบาย immigration ที่งี่เง่าของประเทศร่ำรวย ที่กรองนักท่องเที่ยวได้เก่งกาจแต่ว่าถึงเวลาคนไหนอยากไปลี้ภัยปล่อยหมด เพราะว่าไม่รู้จะทำอย่างไรในเมื่อมันเป็นความร่วมมือกันระหว่างประเทศต่างๆ ในสหภาพยุโรป ที่จะทำตัวเป็นคนดีในการรับคนเยอะๆ จากประเทศซึ่งมีสงครามกลางเมือง ในเมื่อสงครามกลางเมืองนั้น มาจากประเทศซึ่งตนเองนั้นมีความสัมพันธ์พิเศษทางด้านการทหารด้วยและนั่นก็คือสหรัฐก็เลยต้องช่วย